ครับ ต้นใหญ่พอสมควรครับต้นจามจุรี สภาพโดยทั่วไปเป็น สังกะสีครับ ห้องนอนกว้าง เป็นห้องโถง พื้นปูด้วย ไม้แต่ว่า เริ่มผุครับประตูไม่มี ห้องน้ำครับ แล้วก็ เป็นครัวไปในตัว ท้องทุ่งนาสวยงาม แล้วก็นี่ก็เป็น ตะพวกต้นมะพร้าว เหลือต้นเดียวครับตอนนี้ต้นมะพร้าว พื้นด้านล่าง บางจุดเอา ไม้อัดมาปูทับปูเสริม เป็นห้องนอน ห้องโล่ง ประมาณ2ห้อง เหมือนต้นโพด้วยนะครับ ทำไมมาเกิดอยู่ตรงนี้ได้ครับเนี่ย โดน ไม้หนีบ อันนี้น่าจะเป็นสายพาน ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆพอดีผมจะ เดินทางจากกรุงเทพครับ เพื่อที่จะไป อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี พอดีได้มาเจอ บรรยากาศบริเวณทุ่งนา ข้างทางครับแล้วก็ได้เจอบ้านร้าง ใต้ต้นจามจุรีหรือต้นฉำฉาครับ จะว่าไปแล้วก็บรรยากาศดีครับ แต่ถ้าเป็นหน้า น้ำท่วม ต้นฉำฉาหักแล้วก็มีคนมา ตัดไม้ เอาไปเผาถ่าน บริเวณจุดนี้ก็จะมี ศาลพระภูมิ ด้านข้างเป็น ร่องน้ำครับ ต้นใหญ่พอสมควรครับต้นจามจุรี ด้านหลังเป็น ขุดสระไว้ครับสระน้ำ สภาพโดยทั่วไปเป็น สังกะสีครับ ห้องนอนกว้าง เป็นห้องโถง พื้นปูด้วย ไม้แต่ว่า เริ่มผุครับประตูไม่มี พื้นชั้นล่าง น่าจะเกิด รอยน้ำท่วม ด้านหลังเป็น ห้องน้ำครับ แล้วก็ เป็นครัวไปในตัว ท้องทุ่งนาสวยงาม แล้วก็นี่ก็เป็น ตะพวกต้นมะพร้าว เหลือต้นเดียวครับตอนนี้ต้นมะพร้าว น้ำในสระนี่แห้ง นี่คือสภาพตัวบ้านครับ เสาก็หลายต้นพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ใช้เป็นเสาปูน ผมผ่านมาทีไรก็ ไม่เคยเห็นคนอยู่มาร่วมๆ10 ปีครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชม ได้ดูบรรยากาศบ้านร้างไปด้วยกัน แต่ก็ถ้ามีใครชอบ มารีโนเวทใหม่ ก็จะเหมาะครับ พื้นด้านล่าง บางจุดเอาไม้อัดมาปูทับปูเสริม เป็นห้องนอน ห้องโล่ง ประมาณ2 ห้อง8 คูณ 3 เมตร คร่าวๆครับ ด้านข้างก็ติดกับ คลองน้ำ น้ำมีตลอดทั้งปีนะครับนี่ น้ำมีตลอดทั้งปี จะว่าไปแล้วก็บรรยากาศ ร่มรื่นน่าอยู่ครับ วิวสวยไปอีกแบบนะครับผม แต่ว่าก็มีคนมาตัด จามจุรีนี่ครับรอยตัด ตัดเอาไปเผาถ่าน บางครั้งถ้าไม่ตัดหนึ่ง กิ่งตรงนี้มีโอกาสที่จะ ลมแรงๆหัก ทับหลังคาบ้านพังได้ครับ พาชมบรรยากาศโดยรอบ ไปด้วยกันยาวๆ หลังจากนั้นค่อยเดินทางต่อ โอ้ ดูต้นนี้ครับแสดงว่า เอ้า มีต้นเหมือนต้นโพด้วยนะครับ ทำไมมาเกิดอยู่ตรงนี้ได้ครับเนี่ย โดน ไม้หนีบ อันนี้น่าจะเป็นสายพาน รถ ต้นนี้ก็โดน ตอครับตอใหญ่พอสมควร ตรงนี้ก็เป็นป่าละเมาะครับ แต่หน้าน้ำส่วนมากโซนสุพรรณโซน ที่จะไปลาดบัวหลวงอยุธยา เข้าปทุมธานี ไปที่ลาดหลุมแก้วหรือใบบางบัวทองนี่ โซนนี้น้ำจะท่วม หนึ่ง สันนิษฐานสาเหตุ หนีน้ำท่วมบ่อยๆ ก็อาจจะหลายสาเหตุครับบางคน ถึงน้ำท่วมหลายๆปีแต่เขาก็ หาวิธีอยู่กับน้ำให้ได้ครับ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยผมว่า บรรยากาศลมชิวๆครับถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบหนึ่งภูเขาป่าไม้ ทุ่งนา บ้านผมสมัยก่อนก็เป็นสังกะสีประมาณนี้ครับ บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ปัจจุบันนี้ บ้านไม่มีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายทำคลิปออกมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เป็นแค่นี้เพื่อที่จะเดินทาง ไปบ้านไร่อุทัยธานีต่อครับผม สวัสดีครับ